ก็มาถึงวันนี้สักทีนะครับ จะ on อะไรบ่อยๆไอ้ Intel Gen 11 เนี่ยเพิ่งพูดกันไป 2 อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่เหรอ จริงๆก็ใช่นะครับ แต่ขออธิบายนิดนึงนะครับ มันมีอยู่ 2 วันที่เราสามารถ on เทปนี้ได้ ไอ้วันที่ on ไปคราวที่แล้วก็คือสามารถเปิดเผยสเปค อธิบายถึงความรู้สึกอะไรต่างๆนานาได้นะครับ แต่ว่าวันที่ 30 หรือว่าวันนี้ที่คุณดูอยู่นะครับ ก็คือวันที่ทาง Intel เขาปลด NDA หรือว่ายอมให้เราเปิดเผยผลการทดสอบของ Intel Gen 11 Rocket Lake S จากฝั่ง Desktop นี้นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าวันนี้เราสามารถโชว์ผลรีวิวได้แบบเต็มตัวแล้ว และหลังจากนี้เราสามารถเอา Intel Gen 11 ขึ้น Test Bed ได้แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่า Gen 11 ที่เราแซะกันไปเยอะๆเนี่ยมันจะทำประสิทธิภาพได้ดีสักแค่ไหน แต่ก่อนจะไปดูผลการทดสอบของ CPU i9 11900K ตัวนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดแต่ละส่วนของมันก่อน
เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14
ก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ว่ามันเป็น 14 นาโนเมตรนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มมาทำงานที่เนี่ย ผมใช้ CPU ของทาง Intel Gen 6 นะครับ Skylake นะ Gen 6 นะครับ นี่ Gen 11 นะ ก็ยังคงเป็น 14 นาโนเมตรอยู่นะครับ ถึงแม้มันจะเป็น 14 นาโนเมตร แต่หลายคนก็อย่าเพิ่งด่า อย่าเพิ่งแซะกันนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วสถาปัตยกรรมภายในของเขาเนี่ย มันเป็นตัวใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วค่า IPC หรือ Instruction per Cycle ของเขาเนี่ย มันจะดีขึ้นกว่า Gen ที่แล้ว 19%ในจุดที่สูงที่สุดนะครับ แต่ว่าจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ย ค่า clock speed เนี่ยมันพุ่งขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ core เดี่ยวมีพุ่งขึ้นไปถึง 5.3 กิกะเฮิรตซ์เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิภาพในการเล่นเกมมันควรจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าจะดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการ์ดจอด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ system ของแต่ละคนไป แต่ว่าวันนี้ผมไปทำการรีวิวในส่วนของ CPU เพียวๆ กับ Workload ของ CPU เพียวๆ ก่อนนะครับ ว่ามันจะทำประสิทธิภาพได้ดีสักแค่ไหน อย่างแรกนะครับ เรามาดูรายละเอียดใน CPU Z กันก่อนนะครับ ตอนนี้ไอเวอร์ชัน1.95 เนี่ยมันสามารถแสดงผลได้แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้ว CPU ตัวนี้มันถึงมือนักรีวิวมานานมากแล้วเหมือนกันนะครับ i9 1190K code name เป็น Rocket Lake นะครับ ขยับมาข้าง code name คุณจะเห็นคำว่า TDP สูงสุดที่เท่าไหร่เนี่ย 125 วัตต์นะครับ เยอะมากนะครับ พูดง่ายๆว่าตามทฤษฎีแล้วเนี่ย CPU ตัวนี้มันต้องร้อนอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าผลทดสอบเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีการผลิตเนี่ย 14 นาโนเมตรนะครับ อย่างที่บอกไป แล้วก็ซ็อกเก็ตที่ใช้เป็น LGA 1200 ถือเป็นเรื่องดี เพราะคุณยังคงสามารถใช้บอร์ดไอ้พวก Z490 ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าอยากใช้ฟีเจอร์ให้มันเต็มเปี่ยม อย่างเช่นพวก PCI Express 4.0 เนี่ย ก็ต้องเป็นบอร์ดพวก 500 Series รุ่นล่าสุดนั่นเองนะครับ และ CPU ตัวนี้ไม่ใช่ Engineering Sample นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวที่ขายจริงเลยนะครับ Clock Speed อย่างที่เห็นนะครับ ตัวคูณสูงสุดเนี่ย 5,100 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้คือค่า core หลักๆของเขา แต่ถ้ามันมี Turbo Boost ของเขาเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 5,300 เมกะเฮิรตซ์ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิในการใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับ ส่วนค่า core เนี่ยจะเห็นว่ามีแค่ 8 core แล้วก็ thread เนี่ย 16 thread นะครับ น้อยกว่า i9 ของ Gen 10 อีก ส่วนบอร์ดที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็น Z590 นะครับ ไม่ใช่ Z490 นะ อันนี้จะเป็น Maximus 13 Hero ของ ROG นะครับ และ RAM เนี่ยเป็น G-Skill Trident Z Royal นะครับ ไม่ใช่ Trident Z RGB ตัวเดียวกับที่เราใช้ตอนใน Gen 10 ของเรานะครับ แต่เป็น 16 กิก bus 4,000 พอๆกันนะครับ แล้วก็พวกการ์ดจอเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่าเราจะเน้นในส่วนของการ test workload CPU เป็นหลัก Power Supply ใช้ FSP 1,200 วัตต์นะครับ เหลือแน่นอน แล้วก็ Windows เป็น Windows 10 Pro 20 H2 นะครับ ส่วนตัว SSD ก็เป็น Intel 600P 256 กิกนะครับ ระบบระบายความร้อนนี้จะเป็น G-Skill นะครับ ขนาด 3 ตอนเป็น G-Skill Enki 360 นะครับ อ่านยังไงวะ ENKI ก็เป็นหม้อน้ำ3 ตอนนั่นแหละชุดน้ำปิด เริ่มที่ผลการทดสอบ CPU Z ก่อนเลยนะครับ เป็น Benchmark ในโปรแกรมของ CPU ID เองนะครับ กด Benchmark แล้วค่า Single Core เนี่ยขึ้นมาที่ 684 คะแนนนะครับ ซึ่งถือว่าสูงเลยนะครับ แต่ว่า Multi Core เนี่ยขึ้นมาที่ 6,673.3 นะครับ ถามว่าสูงไหมไม่สูงครับ เพราะว่าจำนวน Multi Core ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณนับแค่ 8 Core 16 Thread แล้วเนี่ยได้คะแนนประมาณนี้ถือว่าดีนะครับ ถัดมาเป็น 3D Mark นะครับ ไอ้ 3D Mark ทั้งหมดนี้เราไม่ได้ test ในส่วนของการ์ดจอ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะเน้น Physics Score กับ CPU Score นะครับ Fire Strike เนี้ยหลักๆเลยนะครับ เป็น DX11 นะครับ ทดสอบ Physics Score ได้ประมาณ 27,000 ถึง 28,000 นะครับ และ Time Spy CPU Score ล้วนๆทำไปที่ประมาณ 12,000 กว่าๆนะครับ ถัดมาในส่วนของการทดสอบโปรแกรม Cinema 4D Benchmark หรือว่า Cinebench บ้างนะครับ จะมี R15 R20 และ R23 นะครับ ตัวเลขก็ขึ้นอยู่กับความใหม่ของตัวโปรแกรม แล้วก็ Engine ที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับ R15 เนี่ย CPU โดยรวมทำให้ที่ 2,432 แล้วก็ Single Core 261 นะครับ R20 5,916 กับ Single ที่ 639 และ R23 โดยรวม 15,398 กับ Single ที่ 1,654 ครับ Geekbench กันบ้างนะครับ จะมี Geekbench 4 แล้ว Geekbench 5 นะครับ อันนี้เป็น Workload ของ CPU เพียวๆ เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า Geekbench 5 จะเป็นการทำงานของยุค 2020 หรือว่า 2021 มากกว่า ในขณะที่ Geekbench 4 เนี่ย มันจะเป็นการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แต่ทั้งคู่นี้เป็นการทดสอบแบบ cross platform นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเอาตัวเลขนี้ไปเทียบแพลตฟอร์มอื่นได้นะ คุณสามารถเอาไปเทียบกับฝั่ง AMD ก็ได้ คุณจะเอาไปเทียบกับพวกมือถือ Android หรือว่าจะไปเทียบกับ Mac M1 ไปเทียบกับ iPad ไปเทียบกับ iPhone ก็ได้นะครับ โดยที่ผลออกมามันจะเป็นคะแนนอย่างที่เห็นนี้เลยนะครับ Geekbench 4 เนี่ย Single ทำให้ที่ 8,000 กับอีก 8 คะแนน และ Multi ที่ 4943 ส่วน Geekbench 5 นี้ Single ที่ 1,835 และ Multi ที่ 12,289 นะครับ ถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับไปถามว่าน่าประทับใจไหม มันก็ยังไม่ใช่ CPU ที่คะแนนเยอะที่สุดในปัจจุบันนี้ ต่อมาเป็นการทดสอบของ CPU ยุคหินบ้างนะครับ อันนี้เป็น Super Pi นะครับ นัก Overclock เขาชอบเอามาแข่งมาขิงเวลากันนะ พูดง่ายๆนะครับ นี่เป็น CPU Gen ใหม่นะครับ1 เมกเนี่ยทำได้ประมาณ 6.459 วินาทีนะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันใช้พลังของ CPU Core เดี่ยวเพียวๆนะครับ แล้วก็ Super Pi 32 เมกเนี่ยทำได้ที่ 5 นาที 33 วินาทีนะครับ ก็ถือว่าเร็วขึ้นกว่า CPU สมัยก่อนอยู่พอสมควร แต่ก็อย่าลืมไปว่า Workload นี้ไม่ค่อยมีใครเอาไปใช้งานจริง มาดู WinIR Benchmark กันบ้างนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่หลายคนอาจจะใช้งานได้จริงพอสมควรนะ อยากรู้ว่าทดสอบยังไงนะ คุณเข้าไปที่โปรแกรม WinRAR แล้วก็ไปที่หมวด Benchmark ได้เลยนะครับ เท่านี้คุณก็จะเห็นผลแบบผมแล้วนะครับ หลักๆเลยนะครับ Multi-Thread ทำได้ที่ตรงค่า resulting นะ ก็คืออัตราการแตกไฟล์บีบไฟล์นะครับที่ 24,000 กว่ากิโลไบต์ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็ Single Core Single Thread เนี่ยทำได้ที่ 2,497 ก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพตรงนี้ยังถือว่าทำได้มาตรฐานใน CPU ของ Gen ปัจจุบันนะครับ ไม่ได้แรงจนน่าตกใจหรือว่าไม่ได้แย่แต่อย่างใด แล้วก็การถอดรหัสพวก X265 ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เราใช้โปรแกรม HardwareBot X265 Benchmark เลยนะครับ โดยที่ Full HD ตัวนี้ทำเฉลี่ยได้ประมาณ 66 เฟรมต่อวินาที แล้วก็ 4K ได้ประมาณ 16 เฟรมต่อวินาทีกับเกือบ 17 เฟรมต่อวินาทีนะครับ ก็ยังถือว่า Full HD สบายๆนะครับ 4K ไหวไหมมันก็ยังไหวนะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงลื่นปื๊ดอะไรขนาดนั้น แต่โดยรวมแล้วมันก็ยังถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยของพวก CPU ใน Gen ปัจจุบันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับจะเป็นเรื่องของการบริโภคพลังงานและอุณหภูมินะครับ การบริโภคพลังงานนี้เราวัดจาก wall plug ด้วยการแบบเสียบเข้าบ้านเลยนะครับ และวัดกำลังไฟของทั้งเครื่องนะครับ โดยที่ idle เนี่ยอยู่ที่ 84 วัตต์ แต่พอเรากด stress test อันนี้เฉพาะ CPU นะครับ ก็ขึ้นไปที่ 334 วัตต์นะครับ ถามว่ากินไฟไหมก็กินไฟอยู่พอสมควรฮะ แล้วก็ในส่วนของอุณหภูมินะครับ ห้องเราเปิดแอร์ที่ประมาณ 25 องศา แต่ว่าอยู่จริงๆแล้วประมาณ 28 เนาะ ในช่วง idle เนี่ยอย่าลืมนะว่าเราเป็นชุดน้ำปิด 3 ตอนนะครับ อยู่ที่ 32 องศาเซลเซียสปกตินะครับ แต่พอ full load แล้วขึ้นไปที่ 90 องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้ไม่ได้ overclock นะ ต่อให้มีการ overclock มันก็เป็น Turbo Boost ของทางระบบ Intel เขาเองนะครับ โดยตรงๆเลยนะ ร้อนครับ โดยรวมแล้ว 11900K ที่มันเป็น i9 ของ Gen 11 เนี่ย ถามว่าน่าประทับใจไหม ผมยอมรับนะว่าประสิทธิภาพต่อ core ของเขาเนี่ยทำได้ดีขึ้นจริงนะครับ ค่าสนามนาฬิกาก็สูงขึ้นจริง โดยรวมแล้วดีเลยนะครับ แต่เฉพาะในส่วนของ core เดี่ยวนะ แต่ว่าถ้ามาวัดกันในเรื่อง Multi Core เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันอัปเกรดขึ้นมาจาก i9 ของ Gen 10 เลยนะครับ โดยรวมประสิทธิภาพมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะ 8 core 16 thread เนี่ย ยุคนี้ถ้าคุณต้องการเอาไป render งานจริงๆ ทำอะไรให้เป็น multi core multi thread จริงๆ เนี่ย ตัวนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ CPU ที่เหมาะสมที่สุดตลาดนะครับ แต่ว่า workload ของเกมเนี่ย เรายังไม่ทดสอบให้ดูนะครับ แต่ว่าจากผลทดสอบแบบนี้แล้ว ผมเชื่อว่า CPU ตัวนี้เอาไปเล่นเกมได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนผลทดสอบเทียบกับตัว i9 ใน Gen 10 แล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกเทปหนึ่งนะครับ ด้วยการเทียบแบบชนกันสดๆเลยนะครับ และเราจะได้รู้กันว่าไอ้ Gen 11 เนี่ยมันอัปเกรดขึ้นมาจาก Gen 10 จริงหรือเปล่า